ครับผมสวัสดีครับเข้ามาแล้วก็รบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วกันครับ สำหรับสมาชิกที่เข้ามารับฟังรับชมทางเพจชมรมคนเลี้ยงผีนะครับ เดี๋ยวขอดู นะครับคอมเมนต์หนึ่งก่อนแล้วกันโอเคเข้ามาแล้วนะอ่ะโอเค เข้ามาแล้วใช้ได้นะครับ โอเคสัญญาณโอเคนะครับนะกดคนไลค์คนละแชร์แล้วกันนะครับที่เข้ามานะ เออ นะแชร์จะได้รู้นะครับว่าตอนนี้ได้เข้ามาแล้วนะครับผมสิบหกวิวนะตอนนี้นะครับแชร์กันเยอะแล้วกันนะครับสิบหกวิว เดี๋ยวทักทายสมาชิกก่อนแล้วกันนะครับยังไม่ขึ้นคอมเมนต์ในตอนนี้ สี่สิบหกวิวนะครับประมาณสองทุ่มอีกหนึ่งนาที วันนี้ก็ตรงกับวัน วันจันทร์นะครับวันจันทร์แล้วนะวันที่อะไรไม่รู้กันนะครับโอเค ขึ้นแล้วนะครับสวัสดีจีรัชราสุรขันธ์นะครับสวัสดีปัทมากิ่งแก้วนะครับสวัสดีท่านเลยแล้วกันนะครับวันนี้มาเกี่ยวกับเตือนภัยมิจฉาชีพแล้วกันนะครับสำหรับสมาชิกที่รับฟังรับชมทางช่อง YouTube ถ้าเกิดอยากจะรับฟังรับชมแบบสดๆนะครับให้ search พิมพ์หาคำว่าชมรมคนเลี้ยงผีใน Facebook ก็จะเจอเพจเพจหนึ่งที่มีสมาชิกยอดติดตามนะตอนนี้ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนคนแล้วนะครับผมนะแล้วก็ ใครที่จะมาหาผมนะครับหรือว่าผมเริ่มเปิดรับลูกศิษย์วันไหนคือวันเสาร์ที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับมีการลงกระดานเสาห้าอะไรต่างๆครับก็เข้ามาได้นะครับหนึ่งร้อยสิบสามวิว แชร์กันเยอะแล้วกันนะครับวันนี้ก็มาเตือนภัยนะครับเกี่ยวกับมิจฉาชีพแล้วกันนะครับมิจฉาชีพที่นะจ้องจะ โกงคุณนะครับใช้ Facebook ปลอมมาว่าอาจารย์ขุนกวีศรีสยามนะครับไม่ใช่ผมผมไม่เคยขอใครนะครับไม่เคยขอเงินไม่เคยขอทองไม่เคยมีโปรโมชั่นอะไร เก้าพัน อะไรต่างๆนะครับไม่ใช่ตัวผมแน่นอนนะครับคนที่รู้จักคนที่รู้จักผมนะไม่มีอืม เป็นมิจฉาชีพครับนะที่มันจ้องจะมาหลอกเงินมีคนโดนไปแล้วเนี่ย นะ คือเพื่อนผม Facebook ผมเนี่ยจะมี Facebook เนี่ยนะครับอันนี้คือชมรมคือเฟซหลักแล้วนะชมรมที่มี สมาชิกล้านกว่าคน ถ้ามีเพื่อนต่ำกว่า สามสี่ พันคนไม่ใช่ผมนะครับผมจะมี Facebook ทั้งหมดสามเฟซส่วนตัวของผมนะครับนะ มีเพื่อนก็ราวพันกว่าคนขึ้นนะครับถ้าเกิดมีเพื่อนร้อยร้อยคนนี่ไม่ใช่แล้วนะครับคือมิจฉาชีพนะที่มันเปิดมา จ้องที่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะนะครับผมนะหลอกลวงนะครับ นะผมไม่เคยขอเป็นเพื่อนใครนะครับจำไว้เลยว่าขุนกวีไม่มีขอเป็นเพื่อนใครนะหรือใครที่ต้องการที่จะ ขอเป็นเพื่อนนะครับหรือว่าใน Facebook เนี่ยนะมันจะมี Facebook ที่มีเพื่อนประมาณ ห้าพัน จะมีดนัยคงศิลป์แล้วจะมีขุนกวีศรีสยามนะครับผมนะที่มีสมาชิกเนี่ยนะครับประมาณ สี่พัน คนขึ้นแล้วก็มีหลัก สองพัน คนขึ้นประมาณนั้นนะครับผมมีทั้งหมดสามเฟซ แต่คำว่าอาจารย์ขุนกวีนะครับไม่ใช่ของผมนะครับไม่ใช่นะแล้วถ้าเกิดมาขอเงินขอทองนะครับผมไม่เคยขอเงินขอทองใครจำไว้เลยนะครับไม่เคยขอเงินขอทองไม่เคยเรียกร้องไม่เคยมีโปรโมชั่นไม่เคยมีอะไรขอเงินไปจัดวันเกิดอะไรต่างๆนะครับเพราะวันเกิดของผมเนี่ยนะครับผมเลี้ยงเขานะครับไม่ใช่ให้คนอื่นมาเลี้ยงนะ จำไว้นะครับอีกครั้งนึงถ้าเกิดมีใครมาขอตังค์ ขอเงินขอทองทักไปขอนะครับไม่ใช่ผมแน่นอนนะมันคือ Facebook มิจฉาชีพนะครับกด report แล้วกัน นะตัวผมผมบอกแล้วว่าไม่เคยขอ ขนาดค่าคงค่าครูอะไรต่างๆนะครับยังไม่เคยเรียกร้องเลยนะครับจะขอเงินทำไม ล่าสุดบอกจัดงานวันเกิดวันนี้วันเกิดอาจารย์นะครับโอนยังโอนยังโดนไปแปดเก้าร้อยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ไม่เป็นไรนะถือว่าให้หมามันแดกนะครับให้เป็ดมันแดกแล้วกันนะผมประมาณนั้นนะก็ทีหลังก็อย่าไปเชื่อนะครับอย่าไปเชื่อหรือว่าอย่าไป รับแล้วกันนะครับนะเอาง่ายๆนะในสไตล์ผมไม่เคยนะไม่เคยขอใครเป็นเพื่อน นะไม่เคยอยู่ดีอาจารย์มาขอเป็นเพื่อนทุกคนอาจจะดีใจนะเห็นเฮ้ย เฟซบุ๊ก อาจารย์มาขอเป็นเพื่อนดีใจนะครับเผลอรับไปอะไรต่างๆนะครับไม่ใช่ผมนะผมไม่เคยขอใครเป็นเพื่อนหรอกนะส่วนใหญ่เฟซส่วนตัวไม่ค่อยเล่นนะครับผมจะเล่นแต่ในเพจชมรมคนเลี้ยงผีถ้าทักมาในเพจเนี่ยนะครับผมก็ตอบแหละนะ เออบางคนทักมาในเพจเข้าไปในข้อความในเพจโอเคจบนะถือว่าติดต่อผมแต่ถ้าเกิด ผมไปขอตังค์ผมไปขอเป็นเพื่อนไม่ใช่ผมแหละไม่ใช่แน่นอนนะครับยังไงก็ไม่ใช่นะ ทักทายทักทายก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีไฮโลนะครับสวัสดี เหมียวรัตนาพรสมพิษนะครับพรทิพย์ สุนิสา อภิลักษ์นะครับคนไม่สำคัญ อะไรเนี่ยนุ่นอะไรนูนนูนเลยนะครับเจนโอแม่ค้าส้มโอ กัญญาพัฒน์อนุมานบรรจบ นิด นิดนิพาพรทิพย์ วันใหม่นะครับนายชัยรัตน์ พิชัย ลุจิลานะครับ ไม่สะอื้นมันธนา สมศิลป์นะครับขอบคุณมาก ดาวห้าสิบดวงนะครับผมแล้วก็จำชื่อนี้ไว้นะ เออเอกนะครับก็เดี๋ยววัน เข้าพรรษานะครับนะเข้าพรรษาบอกก่อนเข้าพรรษาเนี่ยนะครับเข้าพรรษาก็วันที่สองแต่ว่าผมจะไป วัดนะครับไปวัดเขาเหล็กเนี่ยก็ช่วงวันที่หนึ่งคือไปทำบุญใส่บาตรอะไรต่างๆนะครับวันที่สองใครมาเวียนเทียนก็มาเวียนเทียนแล้วกันนะครับผมนะก็คือนะ ใครจะมาใส่บาตรนะครับมันตรงวันพระวันพระวันที่หนึ่งเนี่ยนะครับทางทางวัดหรือว่าทางพระเนี่ยจะไม่ค่อยออกเดินบิณฑบาตนะครับอาจจะมีมาเดินบิณฑบาตตอน มาเดินบิณฑบาตบริเวณตรงสิงห์นรสิงห์แล้วกันนะครับเดินเข้าไปแล้วกันประมาณนั้นมาใส่บาตร บริเวณหน้าวัดแล้วกันนะครับเรียงเข้าไปนะครับในวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งนี้นะครับหนึ่งที่จะถึงเนี่ยนะครับหนึ่งหนึ่งคือวันพระวันที่สองวันเข้าพรรษาเลยนะครับผมนะก็มากันนะที่วัดเขาเหล็กแล้วกันนะครับ ผมก็กลับมานะครับเพิ่งกลับมาเหมือนกัน กลับมาเมื่อวัน เมื่อวานนี้นะครับกลับมาเมื่อวานนี้นะครับกลับมาเมื่อวานนี้แล้วก็มาวันนี้แหละนะครับเพราะว่า เริ่มนะครับเริ่มจะเสร็จเอาแค่เสร็จแล้วแหละนะครับเหลือแค่วาดรูปนะก็ ทุกอย่างมันโอเคแล้วนะครับก็มีพระมาบวชนะสี่ห้ารูปแล้วนะตอนนี้นะครับทุกอย่างระบบต่างๆค่าน้ำค่าไฟค่าไฟเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ สามพันกว่าบาทนะครับผมก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วเวลาผมรับสิทธิ์ที่วัดนะครับหลายๆคนเห็นว่าเฮ้ยผมรับสิทธิ์เงินทุกบาททุกสตางค์ผมไม่เคยเอานะครับผมให้วัดหมดนะครับถามได้เลยก็จะมีคนดูแลก็จะเป็นนะน้องนิดนะครับน้องนิดนายางนะครับดูแลอยู่นะครับผมก็จะเป็นเงินก้อนที่ผมให้ไปก้อนหนึ่งประมาณสามหมื่น ผมทิ้งเงินให้ให้ก้อนหนึ่งคือสามหมื่นแต่เงินสามหมื่นเนี่ยในหนึ่งเดือนนะผมไปทำพิธีต่างๆเนี่ยผมก็จะเติมไปเรื่อยๆนะครับคือช่วงนี้ก็เหมือนกับอนุบาล อนุบาลวัดไปก่อนนะครับอนุบาลวัดไปก่อนนะครับนะเออแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วในวันที่ห้านี้นะครับผมก็กลับมารับลูกศิษย์ณที่เดิมวิมานอสูรนะครับแห่งเดิมนะครับผมที่เคยอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะในวันศุกร์นี้นะครับผมก็จะเปิดปลูกต้นไม้แล้วนะครับต้นไม้มาลงให้มันร่มรื่นนะครับหน้าฝนก็ลงต้นไม้ไปนะครับเพื่ออะไรเพื่อทำสถานที่ปฏิบัติธรรมในอนาคตนะครับ นะเห็นที่สำนักแห่งใหม่ผมแล้วนะครับเพิ่งจะย้ายมาอยู่ได้ประมาณเดือนมกราคม นะมกรากุมภามีนาเมษา พฤษภาผมบวชแล้วครับพฤษภามิถุนานะครับนะกรกฎาเนี่ยผมบวชแล้วนะครับเนี่ยผมบวชผมบวชช่วงเดือนเอ้ยผมบวชเดือนอะไรวะไม่ใช่พฤษภาเนี่ยผมบวชเดือนมกราคมมีนาเมษาอ๋อพฤษภาผมบวชพฤษภานะผมบวชพฤษภา ยี่สิบเอ็ดพฤษภาผมบวชนะครับก็คือผมก็เริ่มทำวิมานอสูรแค่มกราคมกุมภามีนาเมษาสี่เดือนเองนะครับสี่เดือนยังไม่เสร็จสิ้นอะไรเลยนะครับผมก็เลยต้องสึกออกมาแล้วก็มาพัฒนาตรงนี้จะสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนะครับจะทำตรงนี้ให้คนมานั่งสมาธินะเพื่อเข้าโครงการอสูรจำศีลในการแก้ รักษาคุณไสยด้วยตัวเองนะครับผมนะ สวัสดีครับอาจารย์ครับ อะไรพี่ผมเลี้ยงของมันมากลูกโกนรุดผมครับผมอะคงงงกันเลยนะอภิชัยสวัสดีวิลาวันบุญเย็นนะครับแล้วก็คนไม่สำคัญ นะ มนทิลานะครับผมแล้วก็ พรุ่งนี้ไม่ไม่ใช่วันพุธนะครับก็ไปงานศพ ไปงานศพลูกศิษย์นะครับหรือว่าพี่เล็กหรือว่าเจ๊เล็กเนี่ยนะครับใครเคยเห็นคนมาสำนักก็จะเห็นนะครับแกจะอยู่ตลอดเลยนะครับผมก็แสดงความเสียใจแล้วกันนะครับเจ๊เจ๊เล็กนะครับอยู่ที่ปทุมธานีรู้สึกจะเป็นวัด ทศทิศอะไรทศทิศสารามนะครับวัดทศทิศสารามน่าจะไม่ผิดนะครับทศ ทิศสารามนะครับที่คลองประมาณคลองสิบหรือคลองแปดแหละนะครับลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับนะพรุ่งพรุ่งนี้วันนี้รดน้ำศพ พรุ่งนี้ก็ สวดสวดรู้สึกว่าจะสวดสามวันหรือเปล่าวันนี้ สวดสามสี่คืนแหละนะครับเผาวันพฤหัสนะครับแต่ว่าชมรมคนเลี้ยงผีเป็นเจ้าภาพในวันพรุ่งในวันพุธครับไม่วันพรุ่งนี้วันพุธ พุธนี้เป็นเจ้าภาพนะพรุ่งนี้เป็นเจ้าภาพนะครับสี่ร้อยสามสิบสามวิวสี่ร้อยยี่สิบกว่าวิวนะครับแชร์กันเยอะแล้วกันนะครับที่เข้ามานะที่เข้ามาเข้ามากันนะครับเข้ามากันนะ อาการผมเหมือนโดนเล่นไสยศาสตร์ครับผมนะก็เข้ามาดูแล้วกันเข้ามาศึกษานะครับนะคนที่เพิ่งเข้ามาหรือว่าคนที่ ศึกษาผมนะครับหรือว่าเพิ่งเริ่มเข้ามาติดตามเนี่ยก็จะถามว่าผมรับศิษย์วันไหนนะครับ ตอนนี้ยังไม่รับจะรับครั้งแรกในวันเสาร์ที่ห้านี้นะครับจะเป็นการเสริมดวงนะครับนะเสริมเสน่ห์เมตตาบารมีนะครับหรือการเสริมดวงในวันเสาร์ห้านะครับเสาร์ที่ห้าสิงหาคือวันแข็ง แล้วก็ใครจะไล่คุณไสยก็ไล่คุณไสยได้เหมือนกันนะครับ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่ามึงเอาซะหมดเลย นะคุณไสยคุณไสยอย่างเดียว เสริมดวงคือเสริมดวงอย่างเดียวนะครับไม่มีนะครับที่จะมาชงมาเช็คนะครับไม่เหมือนตอนเป็นพระนะครับต่างกัน เวลาสึกแล้วต่างจากการเป็นพระนะครับเป็นพระนี่มีการทำอะไรโอเคคือยอมแต่เมื่อเวลามันเป็น ฆราวาสปุ๊บนะครับคุณมาได้คุณเอาอย่างเดียวเลือกเอา นะมามาจะมาไกลอย่างไรผมไม่รู้นะครับมาตรวจมาเช็คก็หนึ่งข้อ หรือจะมาเสริมดวงเสริมโชคชะตาก็หนึ่งข้อจะมาขายที่ก็หนึ่งข้อจะมานู่นมานี่มานั่นก็แค่หนึ่งข้อนะครับเพราะคิวเยอะนะมันไม่ใช่ว่าเหมือนกับเฮ้ยที่วัดนี่มันยังไงก็ได้นะครับผมประมาณนั้นนะวันที่ห้าก็เลือกเอาแล้วกันนะครับไม่ต้องจองคิวนะครับไม่ต้องจองคิวมาได้เลยมาแต่ตัวนะครับผมใครไม่มีก็ไม่ต้องเอาอะไรมานะครับผมนะถ้าเกิดนะครับพอมีนะครับก็เอานะครับค่าครูแล้วแต่ศรัทธาข้าวสารตั้งแต่หนึ่งเมล็ดขึ้นไปนะครับมาที่สำนักนะครับมีให้นะครับมีจัดให้อยู่แล้วนะครับเข้ามาได้นะครับมาแต่ตัวได้นะ ถ้าใครไม่มีโรงแรมนอนนะครับก็มาอาศัยนอนได้นะครับในหนึ่งคืนก็จะมีพื้นที่นะครับก็เอาเต็นท์เอามุ้งอะไรต่างเข้ามานอนแล้วกันนะครับมีห้องนงห้องน้ำอะไรต่างให้นะครับนะพักพิงนะครับประมาณนั้นนะโอเคสวัสดี ชุติการนะครับสวัสดีพงศิรินะสวัสดีทุกท่านนะครับเสียใจค่ะอาจารย์ของน่ารักสวยด้วยครับผมนะสวัสดีนกแพงวิไลสุวัตตาเหม็นแจงนะครับสวัสดีครับผมนะคือการเกิดแก่เจ็บตายนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับอย่าคิดมากนะครับเราก็ต้องเจอสักวันเราก็มันเหมือนเขานะครับ ในสิ่งที่เราต้องเผชิญอยู่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคนเป็นหรือว่าคนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับมีกรรมมากกว่าคนที่ตายอีกนะครับคนที่ตายแล้วมันก็จบแล้วนะครับในภพชาตินี้นะครับไม่ต้องสุขไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องอะไรนะครับก็ ถ้าเกิดทำดีเยอะก็ไปสวรรค์ทำเลวเยอะก็ลงนรกแค่นั้นเองนะครับตามกฎแห่งกรรมที่เรา ที่เราทำมานะครับที่เราทำมานะครับแต่ผมดื่มน้ำนิดนึงนะครับอืม อืม ต่อนะครับนะบอกนะครับ อย่าไปเสียดายอย่าไปเสียใจ นะหรืออะไรต่างๆนะครับตัวเขาเองเนี่ยนะครับหรือตัวคนที่ตายเองเนี่ยนะครับผมนะที่บอกนะ เขาคงหมดกรรมแล้วแหละนะครับหมดกรรมในชาตินี้แล้วนะครับถ้าอยู่ไปก็ถือว่าชดใช้กรรมนะครับมันอาจจะเป็นโรคเวรโรคกรรมที่บอกว่าเวรกรรมเนี่ยเราพยายามอย่าไปอยากรู้นะครับเราพยายามอย่าไปอยากดูเราพยายามอย่าไปสนใจมัน ถึงเวลาอะไรนะครับณเวลามันจะให้คำตอบทุกอย่างเองว่าเออเฮ้ย อนาคตเราเป็นอย่างไรนะครับ หมอดูก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะครับตัวผมก็ไม่รู้เท่ากับตัวคุณหรอกทุกอย่างนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันเกิดขึ้นไวนะมันเกิดขึ้นไวมากจากคนที่ดีอยู่นะแบบว่าเฮ้ยจากคนดีๆอยู่ดีเลยล่ะนะครับบทจะทรุดบทจะไปก็คือไปนะครับ ไปเลยนะ สาเหตุสิ่งเหล่านี้แหละนะครับมันเกิดจากปัจจัยหลายอย่างนะครับแต่ส่วนใหญ่ปัจจัยหลักก็คือกรรมคนเราเกิดมาจากกรรมนะนะ ทั้งบุญทั้งกรรมต่างๆที่ทำมาถ้าไม่อยากเกิด ก็ปฏิบัติเอา ถ้ายังไม่ปฏิบัติก็เกิดอยู่ ดับไปเกิดอยู่ดับไปดับไปเกิดอยู่เกิดอยู่ดับไปนะครับนะก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปประมาณแหละนะครับนั่นหลายๆคนนะครับที่ว่ามาฟังผมตอนที่ผมบวชเป็นพระเวลาผมผมติดหออีสระอีทำไมดีครับอาจารย์ครับเดี๋ยวผมบล็อกเลยแล้วกันนะครับผมนะ นะผมติด นะอีหานะครับผมมึงนะ ปัญญาอ่อนไร้ชิบหายนะครับผมนะเอ้า ต่อนะครับ คือสิ่งเหล่านี้นะครับที่บอกนะมันมันเป็นสิ่งที่ ไม่ควรก็เลยอย่าไปพูดนะครับอีหานะครับนะ บ้ากามก็อยู่ในใจแล้วกันนะครับผมนี่ฮะนะครับเดี๋ยวบล็อกแป๊บนึงก่อนแล้วกันนะครับปึ๊บ แบน โอเคครับแบนก่อนเลยยืนยัน ปึ๊บ อ้าวชิบหายลบอย่างเดียวนะไม่ใช่ไอ้นี่นะครับผมนะโอเค ชอบฟังอาจารย์เล่านิทานก่อนนอนและช่วงมิจฉาชีพมากครับผมมิจฉาชีพนะครับโอเคนะเอออ่ะต่อ มึงจะมาบอกทำไมควายครับผมนะโอเคนะบล็อกไปแล้วบางทีก็จะเป็นพวกเกรียนนะครับผมนะเออสิ่งเหล่านี้นะครับมันไม่จำเป็นต้องมาออกสื่อหรือสาธารณะหรอกนะครับผมนะใครๆเขาชอบยังไงอะไรต่างๆนะมาออกสื่อออกสาธารณะก็เรียบร้อยแหละนะครับเอาโอเคนะบล็อกไปแล้วนะครับแบนมาแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าแบนหรือบล็อกไปนะครับสมควรแล้วนะครับคนพันนั้นนะครับผมนะโอเคครับบางทีคนเรามันต้องให้เกียรติกันแหละประมาณนั้นนะครับเราก็มาคุยกับเรื่อง การสูญเสียนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับผมนะที่บอกว่ามันไม่มีใครที่อยากจะสูญเสียหรอกนะครับ คนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือคนใกล้ตัวเรานะครับคนใกล้ตัวเราที่ ยังมีชีวิตอยู่ ที่เห็น ภรรยาจากไปที่ว่าการจากตายนะอายุยังไม่เยอะประมาณสี่สิบสามแล้วกัน ประมาณนั้นนะครับผู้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 ที่ว่าผู้ตายหรือว่าเจ๊เล็กเนี่ยนะครับอายุประมาณสักสี่สิบสามปี นะครับก็ยัง ก็ถือว่ายังไม่แก่แล้วนะครับเอาง่ายๆเลยเป็นวัย เรียกว่าเข้าสู่วัยกลางคนแล้วนะครับผมน่าจะห้าสิบแล้วนะวัยกลางคน ด้วยกรรมด้วยเวรด้วยอะไรต่างๆนะครับก็ทำให้เขานะ ประสบกับเคราะห์กรรมอยู่ในช่วงราวเดือนเมษาพฤษภา มิถุนากรกฎานะครับประมาณ สามสี่ เดือน สามสี่ เดือนนี้เขาทนทุกข์ทรมานนะครับ จนวันนี้นะครับก็เป็นวันที่เขานะครับไม่ทรมานอีกแล้วนะครับก็เขาก็จากไปนะครับด้วยอาการสงบนะครับก็คืออยู่ดีๆก็นอนแล้วก็จากไปเลยนะครับนะจากไปแล้วหลับไปนะก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวแล้วกันนะครับนะเขาก็มาช่วยนะครับสำนักวิมารอสูรประมาณสัก สองปีกว่าแล้วนะครับตั้งแต่ผมยัง ไม่ได้มีชื่อเสียงเหมือนทุกวันนี้นะครับยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักอะไรมากมายแต่ก็เริ่มรู้แล้วนะครับตั้งแต่ช่วง นะครับโควิดแหละนะครับโควิดนะ แต่ช่วงโควิดนะครับประมาณนั้นนะครับนะช่วงโควิดที่ว่ารับสิทธิ์ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับตั้งแต่ยังอยู่ในห้องครัวเพราะเมื่อก่อนเนี่ยคนจะเห็นว่าเฮ้ยผมรับลูกศิษย์อยู่ในห้องครัวของผมนะครับคนก็จะด่าเยอะนะตอนที่สำนักยังไม่เสร็จเลยนะว่าโอ้ยนะอาจารย์หาอะไรอาจารย์นู่นนี่นั่นนะครับนึกว่าอาจารย์ไก่กาเขาก็ด่าเขาว่านะครับนะ อย่างเจ๊เล็กเขาก็มาในช่วงนั้นแหละนะครับก็มากันทั้งครอบครัวแหละนะเขาก็มาช่วยเหลือลงทงลงทานมาช่วยงานช่วยอะไรต่างๆมาประจำนะครับมาจนจำได้ นะครับมาช่วยนะหยิบจับนะนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะครับนะน่ารักมากนะครับนะทั้งหมดนะแต่สุดท้ายนะครับ ความตายแหละนะครับนะมันก็พลากนะครับ มันก็พลากจากไปนะครับผมนะประมาณนั้นก็ขอให้ได้ขึ้นสวรรค์แล้วกันนะครับ นะก็ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วกันนะครับขอให้เกิดนะครับผมนะ ในภพชาติใหม่ขอให้ดีแล้วกันนะครับขอให้อย่ามีเวรมีกรรมนะครับขอให้ประสบนะครับนะกับสิ่งที่ดีที่งามนะครับผมนะตลอดไปทุกภพทุกชาติแล้วกันนะครับประมาณนั้นนะเออ นะความตายนะครับเห็นป่ะวันนี้นะครับเราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าความตายนะครับผมนะ มันอยู่ใกล้ตัวเรานะครับมันอยู่ใกล้ตัวเรามากนะครับมันแป๊บเดียวจริงๆนะก่อนก่อนที่ว่าเราจะตายเนี่ยนะครับแต่ละคนเนี่ย จะสำนึกได้จะคิดได้หรือว่าจะ เก็บเกี่ยวบุญตักตวงบุญกันหรือว่าตักตัวแต่ตักตวงแต่กรรมนะครับประมาณนั้นนะ สิ่งที่เราไม่รู้ไม่ใช่ว่าไม่มีสิ่งที่ไม่มีบางทีสิ่งที่ไม่มีหรือว่ามีหรือไม่มีอะไรต่างๆเนี่ยบางทีเราอาจจะรู้แล้วก็ไม่รู้ก็ได้นะครับผมนะก็อย่าไปลบหลู่และดูหมิ่นนะในสิ่งเหล่านี้นะ ติดตามอาจารย์ค่ะติดตามอาจารย์ตลอดนะครับจากกรุงเทพนะครับโอเคครับสวัสดีครับผมเสียใจครอบครัวครับพรุ่งนี้ใครอยากจะเจอก็ที่ปทุมธานีแล้วกันที่วัดทศ อะไรทศทิศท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 ิสารามนะครับเรียกยากนิดหนึ่งทศทิศสารามนะครับวัดเนี่ยแหละนะครับผมไปอยู่ สวดประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะครับผมไม่ใช่พรุ่งนี้วันวันพุธ ก็หลงเวรหลงไอ้หลงวันแล้วนะครับผมนะวันพุธนะครับวันพุธนะวันพุธ เพราะว่าชมรมคนเลี้ยงผีไปเป็นเจ้าภาพในวันพุธนะครับที่วัดทศทิสารามนะครับ ลำลูกกาปทุมธานีนะครับประมาณนั้นนะ จากกรุงเทพไปก็ประมาณสักหกสิบโลได้แหละนะครับประมาณหกสิบโลประมาณนั้นหกสิบโลหรือสามสิบโลเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับผมนะ สวัสดีครับสวัสดีท่านเลยแล้วกันที่เข้ามานะครับนะวันนี้ช่วงนี้ผมไม่ได้อยู่วัดนะครับไม่ได้อยู่วัดนะไม่ได้อยู่ที่ อุตรดิตถ์นะครับจะขึ้นไปอีกทีนึงก็ วันที่สามสิบเอ็ดนี้นะครับน่าจะขึ้นไปอีกทีนึงสามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็หนึ่งนะครับประมาณนั้นนะครับหนึ่งสองสามอะไรนะก็ลองดูแล้วกันนะครับผมนะก็ไม่เจอผมก็ไม่เป็นไรก็มาไหว้นะครับหรือว่ามาขอพรหลวงพ่อทันใจก็ได้นะครับเพราะหลวงพ่อทันใจก็ศักดิ์สิทธิ์นะก็จะมีพระอยู่ประมาณสี่ห้ารูปนะครับก็มาทำบุญไหว้พระกัน นะ จะมีพระหลักๆที่บวชอยู่หนึ่งพรรษาก็จะมีอยู่สามรูปมีพระดุลพระใหม่แล้วก็พระเจริญนะครับนะสามรูปนี้นะครับก็จะอยู่นะพัฒนา ตอนนี้บริเวณทางเข้าต่างๆก็เริ่มเตียนแล้วนะครับไม่น่ากลัวแล้วนะครับจากที่เคยรกเคยอะไรต่างๆตอนนี้ก็ไปผูกเปนั่งไปนั่งสมาธิต่างๆได้แล้วนะครับในการฝึกจิตฝึกสมาธิต่างๆนะใครที่อยากจะปลีกวิเวกหนีความวุ่นวายก็แนะนำนะครับวัดเขาเหล็กขุนกวีอนุสรณ์นะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการดำเนินการขอชื่อวัดนะครับตอนนี้ก็ทางอบตมาถ่ายลงถ่ายรูปแล้วนะครับดูบริเวณวัดดูนะครับบรรยากาศของวัดแล้วนะครับเพื่อจะขอเป็นชื่อวัดในอนาคตอันใกล้นี้นะครับก็ ถ้าเกิดเป็นชื่อชื่อวัดเมื่อไหร่ก็จะฉลองกันแหละนะครับตอนนี้ผม เขาเรียกอะไรตอนเนี้ย มันมันมันยังไม่เป็นชื่อวัดนะครับผมก็เลยไม่ได้แบบจัดจัดงานอะไรนะครับเขาพรรษาจะจัดงานอะไรหรือเปล่าเขาไม่ได้จัดนะครับปกติอยู่แล้วนะครับก็ใส่บาตรแหละนะครับไม่ต้องไม่ได้มีงานไม่ได้มีอะไรนะฉลองศาลาเมื่อไหร่ครับผมไม่ได้ฉลองอะไรหรอกนะครับไว้ให้รอให้เจ้าวาดแล้วกันนะครับแต่ผมไม่ได้เป็นเจ้าวาดแล้วก็เลยไม่ได้ไม่ได้จัดอะไรนะครับก็ขอให้เสร็จแล้วแล้วให้คนมากราบมาไหว้ดีกว่านะประมาณนั้น เมื่อวานฝนตกหนักค่ะอาจารย์ที่วัดครับเมื่อวานก็ลอกนะครับโดนละเขาเรียกรายละเอียดนะฝนสาดเข้าไปนะครับตกตกตกหนักมากนะ ผมชอบครับแนวนี้สายเฟียวพูดแล้วทำจากปลวกแดงระยองวัดเขาเหล็กผมช่วยสร้างโอนเงินครับโอเคแสนศักดิ์นะ คิดถึงแล้ววัดเขาเหล็กสามสิบไปปฏิบัติธรรมค่ะโอเคครับก็ไปปฏิบัติธรรมนะครับผมนะหลายๆคนก็ มีปฏิบัติธรรมไหนครับผมก็วัดเขาเหล็กนะครับผมแต่ถ้าเกิด อยากจะมาใกล้ๆนะครับราชบุรีกำลังสร้างอยู่จะปฏิบัติธรรม เฉพาะหน้าหนาวนะครับเฉพาะหน้าหนาวนะจังหวัดราชบุรีของผมเองนะ ก็ ลง ก็เริ่มลงมือทำแล้วนะครับตอนนี้พยายามปรับภูมิทัศน์ให้มันดูร่มรื่นร่มเย็นนะครับผมเอาต้นไม้มาลงอีกประมาณสักสิบกว่าต้น สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกประมาณสิบหก สิบเจ็ดต้นแหละนะครับวันศุกร์นี้นะใครว่างก็เข้ามาได้นะใครว่างก็เข้ามาได้ในวันศุกร์ที่จะถึงนี้แหละนะครับเพราะวัน วันพุธ ผมไม่เป็นเจ้าภาพพฤหัสไปเผาวันศุกร์ก็ลงราชบุรีแล้วดูคิวผมไม่ค่อนข้างที่จะยาวมากเลยนะครับผมนะศุกร์ก็ลงไปดูนะครับไปเลือกจุดในการทำสวนนะครับทำสวนเพื่อเวลา นักปฏิบัติธรรมมาปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้ไม่ร้อน มีอากาศนะครับดูร่มรื่นนะครับผมสั่งมาเกือบเกือบยี่สิบต้นแหละนะครับ เจ็ดคันรถ นะครับเจ็ดคันรถรถเฮียบแหละนะครับรถรถรถพ่วงแหละไม่รถพ่วงรถอะไรนะคือรถยกอ่ะนะครับเจ็ดคันรถแหละนะครับเอามานะ ก็ดูแล้วกันนะครับว่ามันมันจะเยอะขนาดไหนเจ็ดหรือแปดคันแหละนะครับเอามาให้เยอะไปเลยปลูกให้ร่มรื่นกันไปเลยนะผมเอาต้นไม้ใหญ่มาลงเลยนะครับแล้วก็จัดสงจัดสวนให้มันดีให้มันดูน่าอยู่นะตอนนี้อยู่ใน ขั้นตอนนะครับในการพัฒนาสำนักแห่งใหม่ให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะให้ดูน่าอยู่นะครับแล้วก็จะสร้างศาลาใครจะมาร่วมสร้างก็ได้เหมือนกันไม่ว่ากันนะครับวันที่เก้านะครับเก้านะวันที่เก้าเดือนธันวาคมนี้ก็ นะ หล่อพญายมราชนะครับเก้าถึงสิบธันวาคมเก้าและสิบนะครับมาร่วมกันหล่อพญายมราชและอาบน้ำมนต์นี้นะครับโอเควันนี้ไม่ได้พูดอะไรมากนะครับรับพรแล้วกันนะครับผมนะวันนี้ผมมาแบบเบาๆสบายๆชิวๆนะครับผมนะรู้สึกนะครับตากฝนไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับก็นะรับพรแล้วกันนะครับบารมีที่พระเจ้าได้สร้างมาตั้งแต่ในอดีตและปัจจุบันนะครับส่งให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตคิดสิ่งใดขอให้สมหวังแล้วกันนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม